เรียกได้ว่ากระแสมาแรงไม่แผ่วกันเลยทีเดียวค่ะคุณผู้ชมสำหรับเรื่องราวของสาววีนาปวีนาซิงห์ Miss Universe Thailand ปี 2025 นะคะที่ต้องบอกได้เลยค่ะว่าเป็นอีกหนึ่งนางงามที่มักจะโดนกระแสดราม่านะคะซึ่งล่าสุดนี้ค่ะคุณผู้ชมทางด้านของวีนาปวีนาซิงห์เนี่ยได้ไปออกรายการแฉค่ะโดยในบางช่วงบางตอนนะคะทางด้านของวีนาเองก็ได้มีการออกมาพูดเรื่องการโดนบูลลี่เรื่องเชื้อชาตินั่นเองค่ะซึ่งวีนานะคะก็บอกว่าปัจจุบันเนี่ยได้มงกุฎก็ยังโดนบูลลี่อยู่นะก็เรื่องเชื้อชาติเนี่ยแหละค่ะซึ่งทางพี่มดดำนะคะก็ได้ถามกลับค่ะว่าเรื่องเชื้อชาติยังไงก็หนูเป็นคนไทยนะคะซึ่งทางด้านของวีนาเนี่ยก็บอกค่ะว่าหนูก็ไม่รู้จะพูดยังไงเหมือนกันซึ่งเขาคิดว่าเราเนี่ยมีความเป็นอินเดียมากไม่ควรที่จะ represent ความเป็นไทยซึ่งวีนารู้สึกว่าตัวเราเองน่ะเกิดในไทยกินอาหารไทยผ่านวัฒนธรรมไทยมาตลอดถนัดรักในความเป็นไทยที่สุดแล้วก็อยากให้ทุกคนเนี่ยมองเป็นเด็กไทยคนหนึ่งถึงแม้ว่าบางครั้งหน้าตาเราอาจจะดูเป็นอินเดียหรือหลายๆคนบอกว่าวีนาเป็นสาวใต้ก็มีเยอะนะแล้วบรรพบุรุษของคุณพ่อเนี่ยก็เกิดในไทยมาหลายรุ่นแล้วรุ่นที่เก่าแก่ที่สุดเนี่ยคือย้ายมาจากอินเดียมาตั้งรกรากในไทยซึ่งพี่มดดำนะคะก็ถามกลับค่ะว่าอย่างที่บอกตอนเด็กๆเนี่ยก็โดนบูลลี่มาตั้งแต่เด็กๆเลยซึ่งทางด้านวีนาก็ตอบค่ะว่าใช่ก็จะโดนบูลลี่เรื่องหน้าตาเราที่ไม่เหมือนเด็กในสังคมก็เข้าใจว่าสมัยก่อนเนี่ยยังไม่มีความเท่าเทียมมากเพราะเด็กๆเนี่ยก็จะโดนบูลลี่ว่าหน้าแบบแขกบ้างล่ะปากห้อยบ้างล่ะไม่ค่อยเข้าใจในสิ่งที่เราเป็นซึ่งตอนนั้นเนี่ยก็เสียใจเหมือนกันทำให้เราไม่มีความมั่นใจสักพักหนึ่งเหมือนกันซึ่งก่อนที่จะกล้ามาประกวดกล้าเข้าสังคมเนี่ยมันก็ต้องใช้เวลาซึ่งตอนเด็กๆเนี่ยก็เสียเซลล์ไม่ค่อยกล้าเข้าสังคมซึ่งโตมาเนี่ยก็รู้สึกว่ามันไม่ใช่ผิดที่เรานะมันผิดที่คนอื่นที่เขาเนี่ยไม่เข้าใจเราซึ่งเราเนี่ยไม่สามารถเปลี่ยนสิ่งนี้ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เปลี่ยนความคิดเราว่าเราอยากจะทำอะไรเรามุ่งหน้าตั้งใจทำมันเถอะสักวันหนึ่งเนี่ยเราจะทำได้ซึ่งงานนี้เองนะคะคุณผู้ชมก็ทำเอาแฟนๆนางงามได้มีการเข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นค่ะบางก็บอกนะคะวีนาน่ารักมองวีนาเป็นคนไทยเสมอเกิดและโตที่ไทยเรียนที่ไทยมีความเป็นไทยมากกว่าลูกครึ่งโตและเรียนจากเมืองนอกซะอีกบางก็บอกนะคะว่าและใครที่ชอบดราม่าโอ้โหเนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชมก็คือคอมเมนต์ของแฟนๆนางงามนะคะบ้างเนี่ยก็ได้มีการเข้ามาชื่นชมความน่ารักของวีนาแหละค่ะโดยบางคนนะคะก็มองว่าวีนาเนี่ยเป็นคนไทยเสมอเลยค่ะคุณผู้ชมและนี่นะคะก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวทางด้านของวีนาปวีนาซิงห์แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะที่โดนบูลลี่มาตั้งแต่เด็กนะคะจนหลังมงเนี่ยก็ยังไม่วายถูกบูลลี่เรื่องเชื้อชาตินั่นเองค่ะคุณผู้ชมซึ่งวีนานะคะถือเป็นอีกหนึ่งนางงามยอดนักสู้จริงๆค่ะโดยในปีนี้นะคะเธอเนี่ยก็ได้มีการกลับมา Road to Miss Universe Thailand เป็นครั้งที่ 4 แล้ว แล้วก็สามารถคว้าตำแหน่ง Miss Universe Thailand ปี 2025 มาครองได้สำเร็จนะคะซึ่งก็เรียกได้ว่าไม่ทำให้แฟนๆนางงามได้ผิดหวังกันเลยละค่ะ